สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับวันนี้เราอยู่กันใน map เราต้องเก็บเค้กเอ้ยมันไม่ใช่เค้กเก็บชีสนะครับ เก็บชีสให้ได้เก้าชิ้น แล้วเราถึงจะชนะ หรือเปล่า แต่มันอินดี้มากเลยเว้ยก่อนที่เราจะไปเราต้องกดชีสตรงนี้ให้ได้สามสิบก่อน ไฮไลท์ของมันก็คือ คือ คือ ทำไมยังไม่มาสักทีอะ มาแล้วนี่ไงรัฐทุยมันคือรัฐทุยมัน <laughs> อันนี้จุดเด่นเลยเพราะผมชอบแต่ผมเห็นแบบนี้มานานแล้วแต่ก็ ผมคิดว่ามันน่ากลัวผมเลยไม่เล่นแล้วก็มีน้องเขาขอมานะครับผมก็เลยมาจัดเลยแล้วกันเดี๋ยวเรามาหาเค้กกันเลย พูดผิดอีกแล้วหาชีส ไปไปเออเลยเราไปด้วยกันดีกว่าเราไปด้วยกันดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยมีเสียงตีนมาระวัง ทางมันเป็นเขาวงกตอะ ทางมันก็เลยยากนิดนึง แถมมีประตูด้วย เฮ้ยหูฟังผมมันบอกว่ามันอยู่ขวามือผม แล้วทางนี้ไม่มีไม่มีทางเลยใช่ไหมเฮ้ยคนเหรอ เออต้องอย่างนี้ดิจะได้ไม่เหงา อ๋อ safe zone ไม่เอาครับผมไม่เข้า safe zone เราต้องหาชีส โอ้โห เฮ้ยรัฐทุยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามารัฐทุยรัฐทุยใจเย็นๆโอ้ <laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว อือหือ เฮ้ยมันมันแคมป์อ่ะ ดูสิ มันแคมป์ผมอ่ะมันไม่มันไม่ให้ผมไปอ่ะ เจอแล้วหนึ่งก้อนเก็บเลย หนึ่งในเก้าชิ้น รัฐทุยไอ้รัฐไอ้ไอ้รัฐทุยนี่มันก็คือไอ้หนูที่มันทำอาหารอยู่บนหมวกอ่ะ ทำไมมันตัวใหญ่ขึ้นวะมันกินอิ่มเหรอ โอ้เจอแล้วครับชิ้นที่สองอย่างรวดเร็ว ว่ามันมีอะไรไหมถ้าเกิดไม่มีเราจะได้ไปทางอื่น เหมือนจะมีเรื่องนะ เหมือนจะมีเรื่องเอ้ยเจอแล้วชิ้นที่สาม บอกเลยไอ้หนูตัวเดียวมันไม่คณามือผมหรอก ผมมาหนีไมเคิลแจ็คสันเก้าคนมาแล้ว โอ้ยเจออีกแล้วเจอง่ายแฮะสี่ชิ้น กุญแจเขียว เฮ้ยผมได้กุญแจเขียวมา แสดงมันต้องมีประตูเขียวแล้วทำไมมันมืดจังวะ โอ้เจอชีสครับผม โอ้ยตรงนี้มีเฮ้ยจำไว้นะช่วยผมจำตรงนี้มีกุญแจสีน้ำเงิน เดี๋ยวนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้นะเว้ยผมชอบเรียกเรียกสีสลับกัน สีน้ำเงินจะกลายเป็นสีม่วงไปแล้ว บางที่ก็เรียกเป็นสีฟ้าเฉยเลย เดี๋ยวเราไปหากุญเดี๋ยวเราไปหาประตูเขียวกัน โอ้โห มันมาปะวะ ใช่ไหม ที่เห็นผมแต่งตัวแบบมีลายอย่างนี้นะครับ มันจะได้ มีกำลังใจเลยมันมาถอยถอย เพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยนายก็หนีมันนายก็หนีเหมือนกันนะเพื่อนเกือบไปแล้วเนี่ย โอ้เกือบไปแล้วเป็นไง มันโคตรน่ากลัวเลยนะไม่ต้องมาอยู่ใกล้ๆอ่ะ ต้องรีบออกจากตรงนี้ว่ะงั้นโดนมันแคมป์ยาวเลยมันเป็นทางตรงด้วย โอ้มันมาอีกแล้วว่ะ รอก่อนรอก่อน รอให้มันไปที่อื่นก่อน มันไม่มาที่อื่นเนี่ยมันมาแล้ว มาไหม มา มาทำไมหายอายบ้านนะละนวลน้อง แล้วตอนเราจะไปยังไงวะฮะ เราจะไปยังไงวะ อืม เฮ้ยตรงนี้มีทางด้วยดีว่า อ๋อมันมีทางลัดอันนี้กุญแจสีเทา งั้นแล้วก็มาทางนี้เลยจบสิ้นเรื่อง เจอพอดีเลย อะไรอ่ะ เอ๊ะ ผมเข้ามาในประตูไหนเนี่ย สองสี่แปดสามเหรอ สี่แปดสามสอง โอ้โหแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยมันเลขอะไรวะ แล้วฉันจะรู้ได้อย่างไร สามแปดสี่สอง เอ้า ถูกเฉยครับท่านผู้ชม ผมเดานะผมไม่รู้มาก่อนว่ามันคืออะไรแล้วทำไมมันวิ่งไม่ได้ กูว่าเก็บแล้วต้องโดนเลยแน่เลยเนี่ย โดนก็มา ตามไฟไปแล้วกันเนาะ อุ้ยแต่เมื่อกี้มันยังไม่น่ากลัวเลยอะทำไมกูต้องมาเจอเลยน่ากลัวน่ากลัวอีกแล้ววะเนี่ย ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ชอบเกี่ยวกับอะไรที่มันเกี่ยวกับหนังผีหรือเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับอะไรอย่างนี้เลยนะ กูกลัว โอ้ยกุญแจแดง โอ้ยเก็บมาแล้ว โอ้ยเราวาร์ปมาอยู่อีกที่หนึ่งที่ไหนนี่ เดี๋ยวขอกระโดดไปฝั่งนู้นนะโอเคปะ อ๋อมุมมองกลับมาแล้ว แม่เมื่อกี้มุมมองโคตรน่ากลัวเลย ฮึบ อ้าวโดดไม่ถึงเวรกรรม เวรกรรมจริงๆและตะทุย และตะทุย พูดทีน้ำลายหกเลย นี่ผมได้กุญแจแดงมาแล้ว กุญแจแดง อยู่ฝั่งนู้น ถ้าจำไม่ผิด จริงๆด้วยมาแล้ว เฮ้ยมึงเข้ามาไม่ได้มึงไม่มีกุญแจ เฮ้ยอ๋อมันเอาไม้ไปต่อข้างบน โอ้ยจีเนียสว่ะผมคิดว่ามันเป็นเกมเก็บชีสแบบ เฉยๆนะเว้ย โอ้โหมันมาแคมป์อีกแล้วแล้วททุยเอ้ยไปหาคนอื่นก็ได้ลูก เอ็งจะมา รักใคร่กลมเกลียวอะไรกับข้าตอนนี้ปะ ดูดิมันไม่ไปไหนเลยมึงเนี่ย ไหนเราลองมาชิดนี่ดิดูดิให้ให้มันไปที่อื่นก่อน เฮ้ยมันแคมป์เหรอ เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ตรงนี้มาแล้ว มาผมจะ speedrun เลยแล้วกันแต่ผมไม่กอนะ กอเอ้ยกอไก่ขอไข่ในล้าว ขอขวดของเราโอ้ โห โอ้โหเอ้ยมึงอย่าไป มึงไปมึงโดนมันเซตแน่ กูบอกให้กูเสียงหลงเลย เฮ้ยตรงนี้นี่ไงตรงนี้เป็นประตูโอ้โหแล้วประตู ใครมันจะไปจับได้เหรอ เอาไงอะเพื่อน เฮ้ยตรงนี้มีทางออกนี่วะเนี่ย ต้องไปแล้ววะ อ๋อใช่แล้ววะไปทางนั้นได้นี่วะเอองั้นเข้าประตูนี้ แล้วเราก็จะไปโผล่ตรงไม้กระดานเว้ย เป็นไงอัจฉริยะ อ้าวอัจฉริยะจริงป่ะเว้ยเนี่ยนี่ทางออกแล้วเราก็จะโผล่ตรงไม้กระดาน เอ้าที่ไหนวะเนี่ย เอ้ยผมไม่รู้อะที่ไหนวะ มันคือที่ไหน ไม่อยากจะเชื่อว่าเกมเก็บชีสมันจะ ทำดีขนาดนี้แล้วเนี่ย อันนี้ชมเลย ชิป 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 โอ้นี่ไงชีสอีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นที่เจ็ด ใจเขียวก็ไม่ได้งั้นเราไปที่อื่นกัน นี่ไงมาตรงไม้กระดานแล้วอย่างที่ผมคิดเอาไว้ต่อไม้กระดานเสร็จเรียบร้อยไปกันต่อเลย กุญแจน้ำเงินเหรอ กุญแจน้ำเงินเห็นแบบๆอยู่ไหนวะกูลืมแล้ว โอ้โห มันอยู่ข้างล่างแน่นอน กุญแจน้ำเงินเหรอ อ๋อกุญแจน้ำเงินอยู่ในห้องบันได เออใช่ใช่ แต่เราจะลงไปยังไงตอนเนี้ย
Two thousand years later.
อันนี้ทางไหนวะเนี่ยทำไมมันยาวจัง อ๋อเจอแล้วโว้วโอ้โห เดาจนถูก กุญแจม่วงได้มาแล้วโอเคเข้าไปปึ๊บ มันจะมีห้องอยู่เว้ย นี่ไงผมมาถูกไขไปเลยพ่อหนุ่มน้อย โอ้โหแย่แล้ว ตกมาที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหเราตกมา อย่า ฮึบ เรียบร้อยแล้วถ้าทุยเล่นเอาโอ้โห มันก็เป็นเกมแล้วจะทุยนะครับเป็นเกมหาของว่ามันทำดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยว่ะแล้วของผมหายหมดทั้งตัวเลยตอนเนี้ย <laughs> ก็โอเคนะท่านผู้ชมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องเราด้วยนะครับโอ้โห ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรเลยจะเป็นแบบอะไรใน Roblox นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ผมขอโทษจริงๆด้วยนะท่านผู้ชมที่ผมไม่สามารถจะผ่านด่านผ่านด่านรัฐซุยได้นะครับ เพราะว่ามันตายแล้วมันต้องเริ่มใหม่อะ <laughs> ไว้เจอคลิปหน้าผม